อินโฟสร้างสุขตอน ลดโรค ลดหวานมันเค็ม การกินแบบคนไทยนำด้วยรสชาติหวานมันเค็ม ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคอ้วน เบาหวาน ไขมันในเส้นเลือด และความดันโลหิตสูง ซึ่งปริมาณน้ำตาล ไขมัน และเกลือที่ควรบริโภคต่อวันนั้น คือ น้ำตาล หก ช้อนชา ไขมัน หก ช้อนชา และเกลือเพียง หนึ่ง ช้อนชา ซึ่งหากคุณเป็นคนหนักหวาน ร่างกายจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะพุงทำให้เกิดโรคร้ายตามมา ก่อนจะกินอาหาร ก็ควรอ่านฉลากและคำนวณปริมาณน้ำตาลด้วยการหาร สี่ เพราะน้ำตาล สี่ กรัม เท่ากับ หนึ่ง ช้อนชา และไม่ว่าน้ำตาลสีขาวหรือแดง ก็ล้วนแต่ให้พลังงานในปริมาณเท่าๆกัน และหากคุณยังเป็นคนชอบของมัน ควรคำนวณการบริโภคต่อวันไม่เกิน หกสิบห้า กรัม หรือ หก ช้อนชา และคอเลสเตอรอลไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัม ซึ่งไขมันนั้นมีทั้งไขมันดีจากธัญพืชและปลา และไขมันเลว คือไขมันอิ่มตัวจากเนื้อสัตว์นมเนยและของทอดต่างๆ ซึ่งผู้ชายไม่ควรบริโภคเกิน สามสิบ กรัมต่อวัน และผู้หญิงไม่เกิน ยี่สิบ กรัมต่อวัน และไขมันเลวอีกอย่างคือ ไขมันทรานส์จากพวกเนยเทียมและขนมกรุบกรอบ และหากคุณเป็นคนหนักเค็ม อาจทำให้ได้รับโซเดียมปริมาณมากเกินไป ซึ่งโซเดียมนั้นไม่ได้อยู่ในอาหารรสเค็มอย่างเดียว แต่มีอยู่ในอาหารเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะของหมักดอง เครื่องปรุงรสผงฟู และสารกันบูดต่างๆอีกด้วย ซึ่งปริมาณที่เราต้องการนั้นมีเพียงแค่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม หรือเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา และถ้าเป็นน้ำปลาก็ไม่เกิน สาม ช้อนชา ซึ่งผู้ที่กินเค็มส่วนใหญ่ ระบบประสาทรับรู้รสชาติจะลดน้อยลง ทำให้มักกินเค็มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งกินเค็ม โรคร้ายก็ยิ่งถามหา เพราะฉะนั้นคิดก่อนเคี้ยว เมื่อร่างกายดี หัวใจก็เป็นสุข ติดตามอินโฟสร้างสุขได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์เซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ จี